โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ช่อง gg เจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์ เค กันอีกเช่นเคยนะครับ แล้ววันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Free Fire นะครับผม แล้วก็อยู่ในโหมด แรง สี่ วี สี่ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอเค วันนี้เราก็มากับ เออสุ่มทีมมานะครับ อ่ะ อ๋อฮอกดเพจ โอเค มา ตอนนี้เราก็ใช้ปืนพก จี สิบแปด อะไรนั่นเนี่ย แอบมองตีนนะจ๊ะ โดนสอยไปนิดนึง โดนสกิด อ่า ผมเจอตัวแล้ว เฮ้ย ทำไมเล็งไปที่ขาล่ะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห โอ้โห ทำไมมันยิงไม่โดนได้ไงวะ อือหือ โดนเล่นเลย นี่ไง เพื่อนเราสองคนนี่ไง เฮ้ย ฝั่งมันเหลือสามมาทำไงวะเนี่ย เอ้า เฮ้ย ไอคนยิงหัวที่เป็นไร เอ้า บั๊ก มันบั๊กเฉย นี่มันยิงคนอื่นได้ไหมเนี่ย ยิงไม่ได้ เอ้า มันบั๊ก มันตกมาใต้เนี่ย ใต้ ใต้จากไอเนี่ยพื้นเนี่ย เอ้า แล้วมันวิ่งไปไหนไม่ได้ด้วย มันติดอยู่อย่างเงี้ย อ้าว เวนโดนวงบีบตายแน่นอน เอาละ เอาละ <laughs> เอาเฮ้ย ยังพอไปได้เหรอ โอ้โห โดนวงด้วย เวน อ้าว มันบั๊กได้ไงวะ อ้าว ยืนงงดิ เออ มา เดี๋ยวลองมาเล่นปืนพกอันนี้กัน ปืนพกราคาแปดล้าน เขาบอกว่าปืนนี้แบบ เป็นปืนพกที่แรงที่สุดในเกมแล้วตอนนี้ ยิงธรรมดา damage ทีหกสิบเก้าสิบเลยนะทุกคน แล้วยิงหัวทีคือ damage ขึ้นสี่ร้อย เจ็ดร้อย โอ้โห ไม่ธรรมดา เฮ้ย โอ้โห คมเกิน มา เราเอาใหม่ดีกว่า เรามาต่อกันที่ปืนลูกซองนะ เมื่อกี้ยังไม่ทันแบบ ยังยังพูดไม่จบเลย โดนยิงหัวซะแล้ว เอาใหม่ เอาใหม่ ขอแก้ตัวก่อน นะ เอาซองควง เอาซองควง ที่ซองควงมันงัดหัวดีกว่า เงี้ย โป้ง ให้ทุกคนยิงอย่างนี้นะครับ ถึงจะยิงหัวได้ อ้าว โห ยิงล้มยิงตายแต่ไกลเลย เอ็ม พี ห้า ก็แรงนะเดี๋ยวนี้โคตรแรงเลย เราไปขโมยของจากศพแป๊บ เพื่อนโดนยิงตายไปแล้ว โอเค มีของอยู่ ขึ้นไปข้างบนดีกว่า อ๋อ มันมีตัวยิงอยู่ข้างบน ฮือ งงอะไร ขอโทษ แอปเปิลหน่อยเนี่ย ถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูป แชะ ซื้อกรอกกับไอ้นี่หมวกใส่ดีกว่า ถ้าไม่ซ่อนเกาะนี่คือแบบ โอ้โห มันจะดูอย่างเงี้ย เนี่ย เห็นปะ ไม่เฟี้ยวเลย ปืนยิงยุงก็แรงนะ เทียบเท่าคล้ายๆ เอ เค เลย แต่ก็สู้ เอ เค ไม่ได้ สู้ไม่ได้ตรงที่ว่ามันดีด <laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้โห อ้าว พกกู เวนละ อ้าฮะ มึงบอกถึงความเฟี้ยว เจอบอ นี่ แล้วก็ระเบิดควัน นี่ ปืนนี้ขาดไม่ได้เลย เอาไว้ยิงแทนปืนยิงไกลนะ ถึงมันจะยิงแบบ แบบ ไม่ค่อยโดน เออ แบบ มันยิงไม่ค่อยโดน เพราะว่ายิงไกลไม่ค่อยโดน แต่ว่ายิงแรง ให้ผมเดามันน่าจะอยู่ข้างบน บนในไอ้ซากแมงมอสเนี่ย บนกระดูก อันไง เฮ้ย ทำไมมันอึดจังวะ ผมพบปัญหาแล้วแหละ โอ้โห ทำไงดีวะเนี่ย มันต้องลอยแต่ยิงไกล เฮ้ยเพื่อนล้มหมดละอ๋อ อุ้ยอุ้ย เอ้า นี่เรายังไม่ทำอะไรนะ เออ ไม่ชนะแบบงงๆ โอเคครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เจอกันคลิปคลิปหน้าครับ เอาแล้วตอนนี้ก็อยู่ไดมอนด์นะครับ อือหือ นี่ โอเค มามีตังค์อยู่นิดหน่อย เอาไปทำอะไรดีสุ่มเล่นดีกว่า มา อีกสัก หนึ่ง ได้ชุด เบล สองได้รองเท้า สามได้กางเกง สี่ได้เสื้อ ห้าได้เสื้อหก เจ็ด แปด เก้า สิบ ประเด็นคือ <laughs> โคตรเน่าเลย โอเคว่าเราอยากได้การ์ดแดง นี่ได้ชุดมาแล้วนะครับตามจริงได้ชุดผู้ชายมากกว่าสุ่มไม่ได้ พอชุดผู้หญิงนี่โห ทีเดียวได้เลย งง ไม่มีอะไรทำเลยโอ้ โอเคผมงั้นก็ขอจบคลิปเพียงทุกที่ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ที่ผมอย่าลืมกดไลค์กดตามให้ผมด้วยนะ บ๊ายบายเจอกัน